สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกๆคนเลย มาพบกับครูทูนอีกครั้งค่ะ ในทักษะ รู้โลกรู้ชีวิต ในกิจกรรมหนูน้อยฟันสะอาดค่ะ เด็กๆตื่นกันหรือยังคะลูก ตื่นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าตื่นแล้ว รีบอาบน้ำล้างหน้า แปรงฟัน นะคะ เพราะว่าจะเป็นการดูแลรักษาความสะอาดของร่างกายเด็กๆนะคะ และสิ่งที่สำคัญและจำเป็นสำหรับเด็กนะคะ การรักษาอวัยวะที่อยู่ในช่องปากจะได้อยู่กับเราได้นานๆ นั่นก็คือ ฟันของเรานั่นเองค่ะ ครูทูนก็มีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆนะคะ คำคล้องจองนั้นมีชื่อว่า หนูน้อยฟันสวยค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังดีๆนะคะลูก ตั้งใจฟังครูทูนนะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังคำคล้องจองกันเลยค่ะ อยากฟันแข็งแรง หนูต้องแปรงฟัน ตื่นนอนทุกวัน แปรงฟันทันที ก่อนนอนหลับฝัน แปรงให้ดีๆ สัก2 นาที ฟันสวยสะอาดจัง เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังคำคล้องจองเกี่ยวกับหนูน้อย ฟันสวยไปแล้วค่ะ แล้วเด็กๆค่ะ ในคำคล้องจองนั้น กล่าวถึงอะไรบ้างคะเด็กๆ อะไรนะคะ อะไรนะคะเด็กๆ เขาบอกว่าให้เด็กทำอะไรนะคะ อ๋อ น้องเอพริลบอกว่าต้องแปรงฟันทุกวัน ใช่แล้วค่ะ แล้วเด็กๆ แปรงฟันกันหรือเปล่านะคะ แปรงฟันกันเวลาไหนบ้างเอ่ย น้องต้นขิงว่าไงนะคะ น้องต้นขิงบอกว่า แปรงฟันตอนตื่นนอนค่ะคุณครู สุดยอดเลย แล้วเด็กๆค่ะ ยังมีอีกนะคะ เราจะแปรงฟันเวลาไหนอีกนะ อะไรนะคะ น้องเรว่าไงนะคะลูก อ๋อ น้องเรบอกว่า ก่อนเข้านอนค่ะคุณครูเยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆต้องแปรงฟันหลังจากทานอาหารเสร็จแล้วและก่อนเข้านอนค่ะ วันนี้ครูทูลก็จะพาเด็กๆที่น่ารักของครูทูลไปเรียนรู้ถึงวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีค่ะ เด็กๆค่ะ ถ้าเราไม่แปรงฟัน ฟันของเราจะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเป็นอย่างไรบ้างนะ อะไรนะคะครูทูลได้ยินเสียงแว่วๆมาว่าอ๋อน้องไอบอกว่าถ้าไม่แปรงฟันก็จะปวดฟันค่ะ แล้วยังไงอีกนะปวดฟันแล้ว อะไรนะคะอ๋อน้องวิวบอกว่า ก็จะทำให้ฟันผุเด็กๆค่ะถ้าฟันผุแล้วเราต้องไปพบใครคะ ใครนะคะ ถูกต้องค่ะไปพบคุณหมอนั่นเองบางครั้งก็อาจจะโดนคุณหมอถอนฟันก็ได้นะคะแล้วเด็กๆอยากมีฟันที่สวยสะอาดและแข็งแรงไหมคะ ถ้าอยากฟันสวยและสะอาดเด็กๆต้องแปรงฟัน สม่ำเสมออย่างน้อยวันละ2 ครั้งเวลาไหนมั้งคะเด็กๆใครจะเป็นคนเก่งบอกครูทูลนะ อ๋อครูทูลได้ยินเสียงมาบอกว่า ตอนเช้าตอนตื่นนอนค่ะ และตอนไหนอีกนะคะ ตอนที่ก่อนเข้านอนค่ะคุณครูเก่งมากเลยค่ะจะทำให้ฟันของเด็กๆ แข็งแรงนั่นเองแล้วเด็กๆที่น่ารักของครูทูลล่ะคะแปรงฟันกันทุกวันหรือเปล่าเอ่ย และแปรงฟันถูกวิธีกันหรือเปล่านะ เอาละค่ะครูทูลก็จะพาเด็กๆที่น่ารักไปเรียนรู้ถึงวิธีการแปรงฟันที่ถูกวิธีค่ะแต่ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับการแปรงฟันที่ถูกต้องนั้น เด็กๆเราต้องเตรียมอุปกรณ์กันก่อนค่ะ เด็กๆทราบไหมคะอุปกรณ์ในการแปรงฟัน มีอะไรบ้างเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกใครจะเป็นคนเก่งบอกได้นะ ครูทูลได้ยินเสียงแล้วเด็กๆที่น่ารักทุกคนบอกว่าสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนั่นก็คือ แปรงสีฟันถูกต้องค่ะเด็กๆค่ะแปรงสีฟันที่เด็กๆใช้ในการแปรงฟัน เราต้องเลือกนะคะเด็กๆให้พอดีกับช่องปากของเด็กๆไม่ใหญ่และ ไม่เล็กจนเกินไป แล้วต้องเลือกขนแปรงด้วยนะคะ ขนแปรงต้องเป็นขนแปรงที่อ่อนนุ่มถ้าเด็กๆเลือก ขนแปรงที่แข็งนะคะ จะไปทิ่มเหงือก และฟันของเด็กๆจะทำให้เกิดเป็นอันตรายกับเด็กๆได้ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปค่ะ นั่นก็คือ ยาสีฟัน เด็กๆค่ะ ยาสีฟันของเด็กๆนั้น จะมีให้เด็กๆได้เลือกหลายกลิ่น หลายรสชาติ เช่น องุ่น รสส้ม รสสตรอเบอรี่ แต่เด็กๆคะควรเลือกยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ด้วยนะคะ ซึ่งฟลูออไรด์นั้นจะช่วยทำให้ฟันของเด็กๆ มีสุขภาพที่แข็งแรง และสะอาดค่ะ และสิ่งที่เด็กๆลืมไม่ได้เลย นั่นก็คือ แก้วน้ำ เอาไว้สำหรับบ้วนปากเวลาที่เด็กๆ แปรงฟันเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ครูทูลก็จะมาสาธิต วิธีการแปรงฟันให้เด็กๆดูอีกครั้งค่ะ เด็กๆ ใครมีแปรงสีฟัน เตรียมแปรงสีฟันขึ้นมาเลยค่ะ มาแปรงฟันไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ เรามาดูวิธีการแปรงฟัน ขั้นตอนที่1ค่ะ ถ้าแปรงจริงๆแล้วเด็กๆต้องบีบยาสีฟันใส่ลงไปที่แปรงสีฟันนะคะ ขนแปรงแล้ววาง ขนแปรงเป็นทำเป็นมุม 45 องศา ขยับ จากฟันข้างนอก และ ข้างในไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทุกซี่ค่ะ ทำให้ครบทุกซี่เลยนะคะ ต่อไป ฟันด้านในค่ะ แปรงเหมือนกันกับข้างนอกเลยค่ะ ขยับขนแปรงไปเรื่อยๆ สั้นๆนะคะ ทำให้ครบ ทุกซี่เลยค่ะ ต่อไป ขั้นตอนที่2ฟันข้างบน ให้เด็กๆปัดลงมาข้างล่างนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ ให้ครบทุกซี่เลยค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่3ฟัน ข้างล่างให้เด็กๆใช้ขนแปรง ปัดขึ้นข้างบนค่ะ ปัดไปเรื่อยๆให้ครบทุกซี่เลยค่ะ ต่อไป ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ฟันบดเคี้ยว ใช้แปรงสีฟัน ขนแปรงสีฟันขยับเป็นวงกลมสั้นๆ ไปเรื่อยๆนะคะ ให้ครบทุกซี่ค่ะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้าย การแปรงลิ้นนะคะ เด็กๆใช้แปรงสีฟันนะคะ มือจับแปรงขนแปรงเบาๆนะคะ แปรงจากโคนลิ้นค่อยๆออกมาถึงปลายลิ้นนะคะ เมื่อเด็กๆแปรงลิ้นเสร็จแล้ว เด็กก็ใช้น้ำบ้วนปากเอายาสีฟันออกมาล้างยาสีฟันออกมาให้หมดนะคะ เท่านั้นฟันของเด็กๆก็จะมีสุขภาพที่สะอาดและแข็งแรงแล้วค่ะเด็กๆครูทูลขอฝากงาน ให้เด็กๆนะคะ แปรงฟันที่ถูกวิธี รบกวนผู้ปกครองถ่ายวิดีโอ ขณะที่น้องกำลังแปรงฟันที่ถูกวิธี ส่งกลับมาให้คุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาของครูทูลหมดแล้วครูทูลขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ